ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ พุทธศาสนิกชนที่ถือศีลห้าข้อเคร่งครัด ส่วนใหญ่ มักจะมีประสบการณ์รอดพ้นภัย จากการถูกปองร้าย เพราะอำนาจของศีลข้อแรกช่วยคุ้มครอง จะพ้นจากการถูกใส่ร้าย ด้วยมีศีลข้อที่สองเป็นเกราะแก้ว ให้รอดพ้นคำครหา รักษาศีลข้อที่สี่ จะช่วยให้พ้นคำนินทาว่าร้าย รักษาศีลข้อที่ห้า จะมีสติแจ่มใส พาตัวเองผ่านพ้นวิกฤตของชีวิตได้อย่างราบรื่น สำหรับศีลข้อที่3การไม่ผิดลูกเมียผู้อื่นนั้น ผู้ใดตั้งปณิธานไว้เช่นนี้ จะช่วยให้รอดจากการยั่วยวนกวนราคะจากเพศตรงข้ามได้อย่างไม่น่าเชื่อ ดังเรื่องที่เคยเกิดขึ้นต่อไปนี้ นายเอกเติบใหญ่เป็นวัยรุ่น ในยุคที่เอลวิส เพสลีย์ราชาเพลงร็อกเป็นไอดอลต้นแบบของวัยรุ่นเมืองไทย แต่นายเอกแปลกกว่าวัยรุ่นคนอื่น เขาเจริญรอยตามบิดามารดา ซึ่งชื่นชอบเพลงไทยๆ บิดาโปรดเพลงไทยเดิมประเภทเขมรไซโยก มารดาเป็นแฟนพันธุ์แท้ ของวงดนตรีสุนทราภรณ์ เสียงเพลงจากวิทยุดังขึ้นแต่ละวัน ถ้าไม่ใช่เพลงสุนทราภรณ์ ก็ต้องเป็นเพลงไทยเดิม เวลาเข้ากลุ่มวัยรุ่นก๊วนเดียวกัน นายเอกจะเป็นของแปลกสำหรับเพื่อนๆที่โปรดเพลงร็อก ร้องไปดิ้นไปเหมือนไส้เดือนถูกขี้เถ้า ถึงตานายเอกร้องมั่ง เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาจูนเสียงให้ทุ้มนุ่มเหมือนครูเอื้อนายวงสุนทราภรณ์ บรรจงกลั่นกรองเสียงขับขานอย่างไม่ยี่หระกับสายตาวัยรุ่นด้วยกัน ไม่ถือว่าตัวเองชมเชยแต่อย่างใดทั้งสิ้น เพลงเอลวิสเขาไม่กระดิกหู แต่ถ้าเพื่อนร้องให้ฟังก็พอฟังได้ไม่ปฏิเสธ ใช่แต่เท่านั้น นายเอกยังมาแปลก ไม่ดื่มเหล้าสักหยดเดียว ถ้าเพื่อนรินเหล้าให้ก็ไม่ปฏิเสธให้เสียน้ำใจกัน แต่ดื่มทั้งคืนเหล้าก็ไม่เคยพร่องไปจากแก้ว หรือถ้าเพื่อนฝูงจะชวนกันไปเที่ยวสำนักนางโลม นายเอกก็ไปกับเขาด้วย ไปแล้วนั่งรออยู่ข้างนอก เพื่อนเสร็จธุระเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นไม่บ่นให้เพื่อนรำคาญใจ ที่สำคัญนายเอกเป็นคนมีสัจจะวาจา พูดจริงทำจริงไม่เคยเหลวไหลกับใครทั้งสิ้น เป็นที่เชื่อถือทั้งในหมู่ญาติพี่น้องและพรรคพวกเพื่อนฝูงทุกคน ถึงแม้ผลการเรียนของเขาจะไม่ดีเลิศประเสริฐศรี นายเอกก็เป็นคนดีที่สังคมยกย่อง สนิทใจที่จะคบหาสมาคมด้วย บ้านนายเอกอยู่แถวรังสิตจังหวัดปทุมธานี สมัยที่เขาเป็นวัยรุ่น รังสิต ยังไม่มีถนนเลียบคลองหนึ่งคลองสอง การสัญจรต้องใช้เรือหางยาวแล่นในคลองรังสิต ตกค่ำลำคลองจะสงัดจากทุกศัพท์สำเนียง ด้วยผู้คนยังมีจำนวนน้อย สถานบันเทิงมีเพียงแหล่งเดียวคือถนนขวาง อันเป็นถนนคู่ขนาน กับถนนเลียบคลองรังสิตสายดั้งเดิม ต้นทางอยู่หลังสถานีรถไฟ สุดทาง ที่สะพานแก้วนวรัตน์ ส่วนถนนขวางเป็นแหล่งใหญ่ของสำนักนางโลมซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายสิบเจ้า นายเอกไม่เคยเที่ยวผู้หญิงเหมือนเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน ในชีวิตก็ไม่เคยข้องแวะกับสื่อสิ่งพิมพ์ใต้แผงที่เรียกกันว่าหนังสือปกขาว ไม่เคยดูหนังเรท R เรท X สักเรื่องเดียว จิตใจยังใสบริสุทธิ์เหมือนเด็กไร้เดียงสา ถือเป็นวัยรุ่นที่หาได้ยากไม่ว่ายุคไหนสมัยใด กอบกับมีหน้าตาหล่อสวยเหมือนผู้หญิง ทำให้ผู้หญิงตัวจริงอยากได้เขาเป็นแฟนมากหน้าหลายตา แต่เขา ก็ไม่เคยริรักในวัยเรียน เป็นบุคคลตัวอย่างจนแทบไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนอย่างนี้อยู่ในโลก ทางพระท่านว่ากลิ่นหอมของศีลหอมกว่ากลิ่นบุปผานานาพันธุ์ ใครได้ใกล้ชิดเป็นต้องเกิดความสนิทเสน่หาอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว เย็นวันหนึ่ง นายเอกกลับจากโรงเรียนเปลี่ยนเป็นชุดอยู่กับบ้าน ไปตกปลาริมคลองรังสิต บริเวณที่ไปตกปลาเป็นประจำ อยู่ในเขตบ้านในชิดเจ้าของที่นาแปลงใหญ่หลายสิบไร่ เมียในชิดชื่อสุนิสาเป็นสาวสวยรวยเสน่ห์ ทำงานเสมียนบัญชีโรงสี จนรู้ว่าในชิดรวยมาก เลยยอมแต่งงานด้วย ทั้งที่นายชิดอายุมากกว่าเกือบ30 ปี เย็นนั้นเขานั่งตกปลาอยู่ที่ตีนสะพานท่าน้ำหน้าบ้านนายชิดเช่นเคย นายชิดไม่อยู่ไปทำธุระที่ไหนก็ไม่รู้ คุณสุโผล่มาเห็นนายเอกนั่งตกปลาเข้าพอดี หล่อนเดินกลับเข้าบ้านเปลี่ยนชุดที่ใส่อยู่ เป็นนุ่งผ้าถุงกระโจมอก สมัยนั้นชาวรังสิตจะอาบน้ำในคลอง คุณสุถือขันสบู่ลงบันไดสะพานมาหย่อนตัวลงคลองใกล้กับเขา นายเอกรีบเอาเบ็ดขึ้นจากน้ำตามมารยาท เพราะคุณสุจงใจว่าน้ำเล่นตรงหน้า ไม่รู้หรอกว่าฝ่ายหญิงอาศัยช่วงปลอดคนอ่อยเหยื่อเขา ว่ายไปมาครู่เดียว หล่อนทำอีท่าไหนก็ไม่รู้ ผ้าถุงหลุดจมหายไปก้นคลองร้องบอกให้นายเอกช่วย
ว้ายเอกจ้าช่วยงมผ้าถุงให้พี่หน่อยจ้า
ครับครับจะลงไปงมให้เดี๋ยวนี้เลยครับ นายเอกผาซื่อตาลีตาลานกระโจนลงน้ำ ทั้งที่ยังสวมเสื้อยืดกางเกงขาสั้น อาศัยความชำนาญในการว่ายน้ำ ดำดิ่งลงถึงก้นคลอง คว้าผ้าถุงมายื่นให้คุณสุได้อย่างรวดเร็วทันใจ คุณสุลอยคอไปยืนพิงอยู่กับตลิ่ง กวักมือให้เขาว่ายเข้าไปยืนเคียงข้าง แต่ยังไม่รับผ้าถุงจากเขา กลับเป็นฝ่ายดึงแขนนายเอกเข้าไปยืนเบียดหันหน้าเข้าหากัน
เอกรู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอน่ารักมาก พี่สุล่ะสวยถูกใจเธอไหม ถ้าชอบตรงไหนของพี่อ่ะพี่สุอนุญาตให้ชื่นชมได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ
พูดไม่พูดเปล่า ดึงมือเขาไปจับบนจับล่าง เพราะสายน้ำไม่คอยท่าการเวลาไม่คอยใคร ใกล้ค่ำแล้วนายชิดจะกลับถึงบ้านในไม่ช้า สาวใหญ่ใจถึงอย่างหล่อนต้องการให้เด็กหนุ่มหน้าโง่อย่างเขา ได้ทดลองจับของใหญ่เล่นให้มันมือเสียก่อน ถ้าเวลายังมีพอก็จะเล่นบทเลิฟซีนกันในคลองให้สมอยาก แต่ถ้าไม่ อย่างน้อยวันข้างหน้าก็ยังสานสัมพันธ์กันได้อีก ด้วยของดีของหล่อนงามหยดทั้งบนล่าง ฝ่ายนายเอก การได้แตะต้องของสงวนของผู้หญิงเป็นครั้งแรกในชีวิต ทำเอาเลือดลมฉีดพล่านไปหมด แต่สนุกมืออย่างเดียว จับเล่นอย่างมันมือไม่คิดจะทำอะไร ที่มันเลยเถิดไปกว่านั้น ไม่ยอมให้คุณสุเปลื้องเสื้อผ้าของเขาออกจากร่าง หลังทำความรู้จักกับสรีระอันงามหยดหลายนาที ก็ได้ยินเสียงนายชิดดังมาจากในบ้าน คุณสุคว้าตัวเขาเข้าไปจูบปากฝากรักทีหนึ่ง ก่อนจะรีบนุ่งผ้าถุงกระโจมอก คว้าขันสบู่เดินลิ่วๆกลับไปหาผัวแก่ ปล่อยนายเอกให้ยืนซึมอยู่ที่เดิมตามประสาเด็กอ่อนหัด พอได้สติก็นึกรู้ทันทีว่า เกือบเสียท่าเป็นชู้กับเมียชาวบ้าน รีบขึ้นจากน้ำคว้าคันเบ็ดเดินกลับบ้าน นับจากค่ำวันนั้นเป็นต้นมา เขาไม่แวะไปวางเบ็ดตกปลาที่สะพานท่าน้ำหน้าบ้านคุณสุอีกเลย จากประสบการณ์ครั้งแรกทำให้รู้ว่า เรือนร่างของผู้หญิงมีเสน่ห์เร้าใจ สักวันถ้าได้แต่งงานกับผู้หญิงที่น่ารักสักคน เขาจะเลือกคนที่มีของใหญ่เหมือนคุณสุให้จงได้ ความเพ้อฝันของเขาเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ผู้ชายก็ต้องชอบผู้หญิง ผู้หญิงก็ต้องชอบผู้ชาย ไม่ผิดบาปใดๆทั้งสิ้น การจับต้องของสงวนของคุณสุ ก็ใช่ว่าตั้งใจล่วงเกิน เป็นหล่อนดึงมือเขาไปจับเองต่างหาก อย่างไรก็ตามใช่ว่าจะมีผู้หญิงคิดอ่อยเหยื่อเขาแค่คนเดียว ยังมีบ้านอีกหลังหนึ่ง ซึ่งนายเอกต้องเดินผ่านตอนกลับจากโรงเรียนทุกเช้าเย็น เจ้าของบ้านคนเป็นผัวชื่อในเลี้ยง เมียชื่อนางตุ๋ย ผัวกลับบ้านหลายทุ่ม เพราะชอบแวะดื่มเหล้ากับพรรคพวกเป็นประจำ ให้เมียอยู่โยงเฝ้าบ้านคนเดียว บ้านในเลี้ยงเป็นคลังหนังสือ มีหนังสือนิยายทั้งไทยและเทศหลายร้อยเล่ม ประจวบเหมาะว่าในเอกเป็นหนอนหนังสือตัวกลั่น มักจะแวะไปขอยืมหนังสือกลับไปอ่านที่บ้านเสมอ อ่านจบก็เอาไปคืนเปลี่ยนเอาเล่มใหม่มาอ่านต่อไปอีก ระหว่างนั่งค้นหาหนังสือจากตู้ชั้นเดียวสูง1 เมตร ถ้าปลอดสายตาคนเมื่อไหร่ นางตุ๋ยจะเอาเสื่อมาปลูนอนอยู่ข้างๆนายเอก ปากก็เล่าเรื่องสัปปดิสีประดลให้เขาฟังทุกครั้งไป มีอยู่เรื่องหนึ่งที่เขาจำได้แม่น เป็นเรื่องสมัยที่นางตุ๋ยยังเป็นสาววัยขบเพาะ บ้านอยู่จังหวัดอยุธยา ชอบว่ายน้ำเล่นไปตามลำคลอง คราวหนึ่งนางตุ๋ยกับเพื่อนชายว่ายน้ำไปถึงโรงนาแห่งหนึ่ง ใกล้จากคลองหน้าบ้านร่วม2 กิโลเมตร มีคลองซอยแยกจากคลองสายหลักไปถึงโรงนา นางตุ๋ยนึกสนุกชวนเพื่อนว่ายเข้าคลองซอย พอไปถึงก็เห็นทางน้ำ ตัดเข้าไปถึงข้างในโรงนา ก็ยังชวนกันว่ายลอดใต้ฝาไม้เข้าไปดู ตามภาษาเด็กที่ชอบสนุกตื่นเต้น ปรากฏว่าบนแคร่ไม้ไผ่ในโรงนา มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งอยู่ในชุดวันเกิด กำลังเล่นผัวเล่นเมียกันอย่างเอาจริงเอาจัง ไม่ทันรู้ว่ามีคนแปลกหน้าลอยคอเข้ามาแอบดูอยู่ นางตุ๋ยเพิ่งเห็นว่าการเป็นผัวเมียกันจริงๆเขาทำกันยังไง เลยนึกสนุกดำน้ำออกจากโรงนาหาที่ลับตาคนทดลองเล่นผัวเมียกับเพื่อนชายคนนั้น บอกนายเอกว่ามันมากเลยน้อง มันกว่ากินแห้วเสียอีก เธอล่ะเคยเล่นผัวเล่นเมียกับใครมั่งหรือยัง เมื่อบอกว่ายังเลยครับ นางตุ๋ยก็ปิดประตูหน้าต่างอยู่ในบ้านกับเขา2 ต่อ 2ระหว่างที่นายเอกกำลังนั่งเลือกดูหนังสือในตู้เพลินๆนางตุ๋ยก็ร้องเรียกให้หันไปทางหล่อน พอหันไปตามเสียงเรียกก็พบนางตุ๋ยนอนชันเข่า ผ้าสิ้นถลกไปรูปย่นอยู่บนท้องน้อย เปิดของที่แม่ให้มาอวดเขาเต็มเต็มตา เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่นายเอกมีหวังฟันนางตุ๋ยนับแผลไม่ถ้วน เพราะบรรยากาศเป็นใจ ผัวก็ติดฝนอยู่ที่บ้านเพื่อน แต่นายเอก กลับตกใจลุกขึ้นยืนหันไปมองทางอื่น ด้วยภาพที่เห็นดูไม่ได้ พุงป่องเหมือนผู้หญิงท้องแก่ สิ่งที่แม่ให้มารกชัดเหมือนป่าละเมาะ ไม่สวยเช้งเหมือนของคุณสุ ก็ขนาดคุณสุงามหยดออกขนาดนั้น เขายังไม่เคยคิดล่วงเกิน สมหาอะไรกับของขี้กะโลโทอย่างของนางตุ๋ย จะอยู่ในสายตาในเอก นางตุ๋ยทั้งตกใจทั้งผิดหวัง
เอกทำไมเธอปฏิเสธพี่ตุ๋ยล่ะ พี่ให้เธอฟรีๆนะไม่มีข้อผูกมัดเลย รับรองว่าเรื่องคืนนี้จะรู้แค่เราสองคน ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาสนุกกับพี่ได้ทุกเมื่อเลยนะจ๊ะ
เขาชวนคุยเรื่องอื่นอย่างอ่อนโยน ไม่เหลือบมองป่าหญ้าของนางตุ๋ยอีกแม้แต่แวบเดียว จนนางตุ๋ยเขินอาย เอามือดึงผ้าซิ่นลงไปปิดของดี แต่ตั้งสติได้เร็วสมเป็นไก่แก่แม่ปลาช่อน ลุกขึ้นนั่งคุยกับเขาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอฝนหยุดตกนายเอกก็ลากลับบ้าน โดยไม่หยิบหนังสือนิยายติดมือไปอ่านเหมือนเคย และไม่แวะไปขอยืมหนังสือที่บ้านนายเลี้ยงมาอ่านอีกเลย ทราบต่อมาในภายหลังว่านางตุ๋ยคนนี้มากชู้หลายใจ ลับหลังนายเลี้ยง จะเอาผู้ชายมาเล่นผัวเมียกันที่บ้านเสมอ แต่ก็แปลกตรงที่นายเลี้ยง ไม่เคยจับได้ไล่ทันสักที ทั้งที่ชาวบ้านลือกันหนาหูว่า นางตุ๋ยสวมเขาให้นายเลี้ยง เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นกับนายเอกอีกหลายต่อหลายหน เขาก็เอาตัวรอดมาได้ทุกครั้งไป จนเติบใหญ่เป็นหนุ่มฉกรรจ์วัยทำงาน ครอบครัวของเขาย้ายจากรังสิตไปอยู่เมืองนนท์ ซึ่งไปทำงานสะดวกกว่า พี่น้องท้องเดียวกันทุกคน ก็มีงานมีการดีๆทำกันหมด สามารถปลูกบ้านได้สองหลังในรั้วเดียวกัน บ้านหลังใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยของบิดามารดา กับพี่สาวและพี่เขย ส่วนตึกเล็กนายเอกอยู่ชั้นบน ชั้นล่างเป็นที่อยู่ของสาวใช้ที่มาจากภาคอีสาน เพราะสมัยนั้นลาวกับพม่า ยังไม่ได้เข้ามาหากินในเมืองไทย แรงงานหลักเป็นคนอีสาน นอกจากห้องพักสำหรับสาวใช้ ยังมีห้องให้พลทหารของพี่เขย อาศัยอยู่อีกห้องหนึ่ง อยู่ติดกับห้องของสาวใช้ที่ชื่อจำเรียง พลทหารชื่อสุเทพ การอยู่ใต้ชายคาเรือนเดียวกัน ทำให้นายเอกรู้เห็นพฤติการของสาวใช้และพลทหารพอสมควร กล่าวคือพลทหารสุเทพจีบหญิงไม่เก่ง แต่เจ้าเล่ห์แสนกลไม่เบา ตอนนั้นเงินเดือนพลทหารเดือนละ450 บาทพลทหารสุเทพเสนอเงื่อนไขให้จำเรียงรับไว้พิจารณา ถ้ายอมเล่นผัวเมียด้วยจะให้สตางค์ครั้งละ100 บาท ซึ่งปีนั้นถือว่ามากโขอยู่ จำเรียงก็คงไม่ใช่สาวบริสุทธิ์มาจากไหน เลยตกลงรับเงื่อนไขอย่างเต็มใจ ตกค่ำก็ยอมให้พลทหารสุเทพเปิดประตูเข้าห้องเล่นผัวเมียกัน เล่นเสร็จพลทหารสุเทพก็จ่ายเงินให้30 บาทที่เหลือให้จดลงบัญชีไว้ เข้าหาจำเรียงทีไร ก็ให้จดลงบัญชีทุกที จนยอดหนี้สูงหลายพันบาท จำเรียงทวงถามก็บอกว่า รอเงินตกเบิกเป็นก้อนเสียก่อนจะทบให้ในคราวเดียวเลย ตกลงพลทหารกับสาวใช้เล่นผัวเมียกันทุกคืน ราวกับเป็นผัวเป็นเมียกันจริงๆ กระทั่งพลทหารสุเทพปลดประจำการกลับบ้านที่เมืองตาก จำเรียงเริ่มตั้งครรภ์อ่อนๆโดยไม่มีใครรู้ คนเดียวที่รู้คือตัวสาวใช้เอง เช้าตรู่วันหนึ่งฟ้ายังไม่ทันสาง เสียงประตูห้องนายเอกก็ถูกเคาะถี่รัว พอเปิดประตูก็พบพี่สาวกับมารดายืนรออยู่หน้าห้อง พี่สาวถามว่าไปทำอะไรกับจำเรียงไว้ ตอนนี้มันกำลังร้องไห้ฟูมฟายบอกว่าตั้งท้องกับเธอนายเอกตกตะลึงจังงังอย่างคาดไม่ถึง เขาไม่เคยทำก้อรอกก็ติกกับจำเรียงสักครั้งเดียว แต่หล่อนฟูมฟายน้ำตาบอกว่าถ้าเขาไม่รับผิดชอบเรื่องต้องถึงตำรวจแน่ ลูกในท้องไม่มีพ่อไม่ได้ นายเอกนึกรู้ทันทีว่าจำเรียงท้องกับใคร แต่จะแก้ตัวก็ฟังไม่ขึ้น เพราะสาวใช้ที่ไหนจะใฝ่ต่ำเล่นผัวเมียกับพลทหาร ในเมื่อยังมีลูกชายเจ้าของบ้านรออยู่ทั้งคน รูปหล่อและยังโสดสนิท ข้อสำคัญสมัยนั้น ยังไม่มีวิทยาการทางแพทย์ที่ตรวจ DNA หรือยีนพันธุกรรม เดชะบุญที่นายเอกพอจะรู้จักหมอหลายคน หมอบอกว่าตรวจเลือดดูก็ได้ ถ้าลูกที่คลอดออกมา มีเลือดคนละกรุ๊ปกับเราสาวใช้ก็จบเฮเจอข้อหาแจ้งความเท็จติดคุกหัวโต ฝ่ายสาวใช้นึกว่า คำกล่าวหาจะสำเร็จผล เมื่อรู้ว่า จะมีการตรวจเลือดในภายหลัง สามารถยืนยันได้ว่าใครเป็นพ่อเด็กในท้อง หล่อนตกใจมากเก็บเสื้อผ้าหนีออกจากบ้านไปตอนกลางดึก นายเอกพ้นผิดทุกข้อกล่าวหา ในความผิดที่เขาไม่ได้เป็นคนก่อขึ้น หลังจากนั้นไม่นานนายเอกก็พบเนื้อคู่ เป็นผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาความรู้ไม่สูง แต่รักนวลสงวนตัว คนที่ไม่ใช่ชายที่ไม่ชอบอย่าหวังจะจีบเธอเสียให้ยาก เมื่อบุพเพสันนิวาสบันดาลดลให้พบเจอนายเอกกามเทพก็แผงศรรัก ปักอกสองหนุ่มสาว ในแบบที่เรียกว่ารักแรกพบ ได้แต่งงานอยู่กินกันอย่างมีความสุขมาตราบเท่าทุกวันนี้ ที่จริงประสบการณ์เกี่ยวกับโดนผู้หญิงอ่อยเหยื่อหลังแต่งงาน ยังมีอีกหลายสิบเรื่อง แต่นายเอกของเราก็เอาตัวรอดได้ทุกครั้งไป ถ้าไม่เชื่อว่าศีลห้าที่เขารักษาไว้ได้อย่างบริสุทธิ์ทุกข้อ มีอำนาจคุ้มครองผองภัยเรื่องผู้หญิงให้เขาได้ ก็ไม่รู้ว่าจะไปเชื่ออะไรได้อีก ลำพังผู้ชายทั่วไป ป่านนี้ละเมิดศีลข้อ3ผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเลอะเทอะไปหมดแล้ว เรื่องจากชีวิตจริงของนายเอกเพื่อนสนิทของผู้เล่าก็จบลงด้วยประการฉนี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ